สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ตื่นนอนมาตอนตี 5นี่นะครับก็จะเป็นวัตถุโบราณนะครับที่มา สวัสดีครับ นี่คือวันที่
วันนี้ 18
วันที่ สวัสดีค่ะ พวกเรา
Philosophy to the Heart of India สามสิ่งแปลกๆในอินเดียที่ต้องเจอแน่ๆ อย่างแรกคือ เขาเรียกว่า มิจฉาชีพสายมิตรภาพ <laughs> คือโดนโกงแบบมิตรภาพเนาะเขาจะเข้ามาแบบว่า เหมือนทำให้เราอุ่นใจ แต่พอแบบถึงที่หมายแล้วอ่ะเขาก็จะเรียกเก็บเงินแบบแพงๆอ่ะมีเหตุการณ์ไหนที่ทุกคนจำได้แบบขึ้นใจไหม
ที่ทัชมาฮาลเนาะ <laughs> ที่ทัชมาฮาลเดี๋ยวเราค่อยพูดกันดีกว่า เรามา
ได้
พูด first impression แรกที่เราเจอกันที่อินเดียหรือว่าตั้งแต่ก่อนไปเลยเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปอินเดียเนาะเรามีการทำพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่า ซึ่งพาสปอร์ตก็ทำง่ายมากที่ทำพาสปอร์ตย้ายสถานที่แล้วนะคะ อย่าไปตรงสนาม700 ปีนะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ทำให้ไปที่ไหนคะ
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
แล้วก็เรื่องของวีซ่าก็มีแนะนำเกี่ยวกับพวกเอกสารเนาะก็ให้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปยื่น ก็จะมี
ใบอนุญาตจากมหาลัยนี่สำคัญสุด แล้วก็เอกสารทั่วไปเรียกว่าหาได้ในอินเทอร์เน็ตเราเช่นรูปอะไรเงี้ย
รูปขนาด 2 นิ้ว เป็นถ่ายแบบวีซ่าอเมริกาเนาะเราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่
16
16 รออยู่ที่ดอนเมืองขึ้นเครื่องบิน ส่วนใหญ่อะก็จะเป็นคนอินเดีย คนไทยมีประมาณ 3-4 คน
ก็คือพวกเราหรือเปล่า
พวกเรา 3-4 คนก็คือพวกเรา
ที่เหลือทั้งลำก็จะเป็นชาวอินเดียทั้งหมดเลย เขาก็จะมีการทำกิจกรรมมีการสวดก่อนขึ้นเครื่องบ้างหรืออะไรบ้าง
ใช่
ระหว่างในเครื่องที่เครื่องกำลังบินอยู่เนาะก็จะมีแอร์นอกเครื่องแบบ แอร์นอกเครื่องแบบเดินนะคะ เดิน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 มันก็ culture shock อยู่เนาะเพราะคนไทยโดยตามหลักเราก็นั่งกันอยู่เฉยๆอะใช่ไหมแต่นี่เขาเดินแบบ
เดินไปเดินมา
แอร์นอกเครื่องแบบละกัน อาจจะมีกลิ่นความเป็นเครื่องเทศแบบมัสลาบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แต่ว่าจริงๆพอเราไปอะเราก็จะรู้ว่าทำไมเขาเป็นกลิ่นแบบนั้น
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะไปพูดกันอีกทีหนึ่งเนาะในหัวข้อถัดไป
land ถึง อินเดียแล้ว
ตม
ก็
ปะ
ตมอ่ะ
ตมปะ
เอามา
ตมคืออันนี้เราเจอทุกคนเราอึ้งมาก คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหน หรือจริงๆเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันไปทางไหน แต่พอเราจับจุดได้แล้วว่าโอเค คนเนี้ยต้องไปหาคนเนี้ยอยู่ๆเขาก็รู้เว้ยแล้วเขาก็บอกว่า เอ้ยหมดกะเขาแล้วนะ รอก่อน หมดกะคือไงมันมีหมดด้วยเหรอ โอเคก็รอ สรุปคือเขาก็เลยบอกว่าให้ไปช่องคนเข้าเมืองที่แบบเป็นคนอินเดียเลยอะไรอย่างงี้ปะ
เออใช่
คือพูดง่ายๆคือมัน
ใช้รวมกันเลย
ใช้รวมกันเลยอะมันไม่ต้องแยกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
คืองงมากว่าสรุปแล้วเข้ากะของเขาคือ
เออ
ยังไง อันนี้ทุกคนก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะ
ใช่นิดนึงเนาะมันจะมีช่องเนาะแยกเป็นคนต่างประเทศแล้วก็คนในประเทศตอนที่เราไปอ่ะเราอ่ะเข้าช่อง ผู้เดินทางต่างประเทศ แต่ก็นั่นแหละเหมือนที่เพื่อนเล่าเมื่อกี้เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า เออไปแล้วงงว่ากูต้องเข้าตมตรงไหนเข้าช่องไหนก็ได้
ใช่
ที่มีพนักงานอยู่
อ่า
แต่ตอนที่เราไปก็
ทุกคนไม่ต้องกลัวที่แบบจะถามเลยนะ
อืม
เพราะถ้าทุกคนไม่ถามอ่ะ ก็จะไม่มีใครช่วย คือเมื่อเราถามเขาจะช่วย แต่ถ้าเราแบบว่ายืนเฉยๆอ่ะ คิดว่าคงไม่ค่อยมีใครเดินเข้ามาทักเราหรอก
จริง
ใช่
คนอินเดียพูดภาษาอังกฤษได้เกือบจะทุกคน่
เออใช
ในเมืองที่เราไปนะเดลีซึ่งบอกก่อนว่ามันก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเจริญเนาะคนส่วนใหญ่ก็พูดภาษาอังกฤษได้แบบเกือบ100%
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือสำเนียงเขาอาจจะฟังยากหน่อย
นิดนึง
นิดนึง
นิดเดียว
แต่ ว่าเขาใช้คำง่ายนะใช
ใช่ใช่
ใช่
่
ก็พอแบบว่าฟังออกได้ประมาณนึงเงี้ยค่ะ
ก็พอเราก็เรียกแท็กซี่เนาะก็จะเป็นแท็กซี่ส่วนตัวที่เรามี contact อยู่แล้วไปที่พัก
อืม
คือเราต้องบอกก่อนว่าที่พักตอนแรกเนาะที่เราดูกันใน
ค่ะ
รีเสิร์ช
เออ ใน Traveloka เอ้ย Tripdot
เอ้ยที่พักอะอึ้งมาก เพราะว่าต้องพูดตรงๆว่ามันอยู่ในสลัมให้ทุกคนเข้าใจง่ายเนาะเอาเป็นว่าอาจจะใช้คำอาจจะไม่ถูกขนาดนั้นที่พักอะหนึ่งถูกสองสะอาดดีมากตรงปกแบบเป๊ะ
อืม อืม ใช่ตอนแรกอะเรากังวลกันมากเพราะเราดูกันใน
ใช่
map เนาะว่ามันอยู่ในสลัมพอไปถึงปุ๊บเป็นไงคะ
คือ ตอนแรกแบบว่าทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงแต่พอเดินเข้าไปแล้วเจอโรงแรมแล้วก็อุ่น
อืม
อุ่นใจ
ใจ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอเราเข้าไปแล้วโรงแรมสะอาดมากพนักงานแบบว่าต้อนรับ
ถูก
ต้อนรับ
อย่างดีอย่างนี้
เออ
ถูก
เลยค่ะ
ห้องน้ำอ่ะเขามีการแยกเป็นส่วนๆฉันว่ามันดีมากเลยอ่ะ
ที่ ค่อนข้างที่จะตกใจ ในตอนแรกนะคะคือห้องพักไม่มีกระจกคือจะเป็นห้องปิดทึบหมดหน้าห้องจะมีออด
อืม อืม
ให้กด
ข้อดีนะของการที่มันไม่มีหน้าต่างอะไรเลยอะเพราะว่าอะไรเราจะไม่ได้ยินแตรมัน 24 ชั่วโมงค่ะทุกคนมันปิดทึบหมดเลยอะมันก็เลยจะไม่ค่อยได้ยินเสียง
อืม
เสียงใช่
แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยมั้ง
ใช่ ไม่ได้ยิน
ไม่
ไม่ได้ยิน
เลยค่ะ
ได้ยินเลย
เลย
เออเนี่ยแหละข้อดีนะคะทุกคนใช
จริง่ก็วันแรกก็ ค่อนข้างเหนื่อยเนาะไปถึงก็พักผ่อนวันแรกผ่านไป ใดๆก็ตาม
จริงๆจำ แต่ละวันไม่ค่อยได้อะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเหตุการณ์ต่างๆอะไรเนาะเหตุการณ์สำคัญ
เนาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญของแต่ละวัน
ว่าเราก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะไก่ เรากิน
ไก่
ใช่
ไก่กัน
ไก่ทุกวันเพราะว่าด้วยความที่วัฒนธรรมเขาด้วยนะคะจะไม่มีเนื้อหมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะ
ทุกวัน
อืม
เพราะว่าก็เหตุผลทางศาสนาค่ะ
แนะนำ การเดินทางแนะนำเลย Uber นะคะใครที่แบบอยากเดินทางในเดลีในนิวเดลีเนาะในเมืองอื่นเราไม่รู้นะมันเป็นยังไงแต่ว่าเดลีค่อนข้างสะดวกสบายเรื่องของ
จริง
Uber
ใช่
กดง่ายเรียกง่ายเจอง่าย
วันที่สองเนี่ยแหละ ทัชมาฮาล
เราไปให้ชมทาง
ที่เราไป
อืม
เราวาง plan กันเนาะจริงๆเราวาง plan ว่าเราจะไปกับ เขาเรียกว่ารถเช่าที่มีพร้อมคนขับที่เขาไปส่งเราที่โรงแรมวันแรกพอไปถึงทัชมาฮาลเนี่ยอยู่ๆจริงๆเรามี
อ่ะ อืม
plan ที่จะเดินกันเอง
อืม
แต่ว่าเขาแบบ
หวังดีไง
อยู่เขาก็เออนี่ไงทุกคนเขาหวังดีแหละเขากลัวเราแบบเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พร้อม
เออ
เรามาเลยแล้วเขาก็ไปกับเราเลย เขาแบบเขารีบมาก
อืม
แบบรีบถ่ายรีบเดินรีบอธิบายต่างๆนานา
รีบเดิน รีบทำ อืม
แล้วเราก็งงคือเราประมวลผลกันไม่ทันเลย
จริง
เพราะว่าเขารีบมากถ่ายรูปก็แบบไม่ถึง5 นาทีมั้งแต่ว่าเขาก็จะมี full service นะเขาก็จะถ่ายให้เราแบบ
เออ เออ
มุมกล้องแบบเนี้ยแบบ TikTok อะ
เออแบบวัยรุ่น TikTok เนาะ
ใช่
เราเที่ยวประมาณ30 นาทีเองมั้งเขารีบมาก
อืม
ใช่
อยู่ๆเขาก็ชาร์จเรามาแบบเท่าไหร่อ่ะ
ค่าไกด์ประมาณ2,000รูปีเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็1,000 บาทเงินสำรอง
แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมาเสียที่เนี่ยเป็นพันบาทเลย
อืม
คือค่าเข้ามันกี่บาทนะเราเป็นคนไทยคือเราใช้พาสปอร์ตของ
ของ
ชาวต่างชาติ
น่าจะประมาณ300รูปี150 บาท
ใช่แต่พอมีไกด์เขาก็ชาร์จเพิ่มเราก็ไม่ได้ค่าทิปเลย
อืม ทุกความหวังดีมีราคาที่ต้องจ่ายแต่พูดถึงเนาะเวลาเราไปทัชมาฮาลอ่ะsecurity
ถูก
ด้านความปลอดภัยนะมันปลอดภัยอยู่แล้วเกือบ100%นะไม่จำเป็นที่จะต้องมีไกด์ก็ได้
อืม
มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดอย่าง
ความสะดวก
เออ
เงี้ยค่ะ
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เราวาง plan กันไว้พอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องแก้ไขปัญหาล่วงหน้านะมันก็ได้
ใช่
skill อะไรใหม่ๆมันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน
จริงอะเราขึ้นพูดง่ายๆคือตุกตุกแบบอินเดียเนาะพอไม่รู้ทางแต่เขาไม่ยอมบอกว่าเขาไม่รู้ทางเขาก็เลยเอาเราไป
อืม
drop ตรงที่มันเหมือนเป็นแบบออฟฟิศสำนักงานเขาเลยเอาเราอะไปให้อีกคนนึง
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าแค่200รูปีไม่ต้องเครียดพอถึงที่หมายปุ๊บเขาบอกว่าไม่ คนละ200รูปีใช่แบบว่าสี่คนอะ 200รูปี
อืม เออเพราะว่าต้องบอกก่อนว่ามันไม่ไกลเลยจากตรง
ใช่
ใช่
นั้นไปที่พักเราอะโดยปกตินะ Uber อะจ่ายแค่ประมาณ80รูปีคือ40 บาท
แต่ก็จริงๆมันถ้าเรามีเงินนะมันเขาก็น่ารักนะอัน
อืม
ถูกค่ะ
เนี้ยขอพูดได้ป่ะคือแบบ คือจริงๆเราอยากถ่ายคลิปมาเยอะกว่านี้นะทุกคนแต่คือพอหน้างานอะ
อืม
เราต้องโฟกัสแหละว่า
แมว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 
แมวนะคะ คือเนี่ยไงเราต้องโฟกัสหลายอย่าง
เออเห็นไหม เห็นไหมล่ะ
อ่ะเราต้องโฟกัสหนึ่งแต่
อืม
สองรถห้ามโดนชน เพราะว่าเราต้องดูรถเองรถไม่ดูเรานะคะ
ใช่
ใช่ค่ะเราไม่ดูเรา
ใช่รถไม่ดูเรา เราจะโดนขโมยหรือเปล่าแบบว่า เอามือถือเราไปอะไร
โดนจี้หรือเปล่า
เออจุ๊บ
อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีสติแบบเยอะมาก แล้วอากาศมันร้อนมากช่วงที่เราไปเป็นช่วงแบบ
อืม
peak เลยอะอากาศแบบ peak เลยอะไรเงี้ยก็
ช่วง หน้าร้อนของเขาด้วย
เออช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะผัดเป็นหน้าฝนเนาะมันก็มีความฝนตกบ้างจนน้ำท่วม
เออ ไปพูดเรื่องมหาลัยนิดนึงเนาะ
อ่าพูดเรื่องมหาลัยนิดนึง
จริง ๆ เราจะไป BSU เพราะว่าเขาทำแบบ อะไรนะ
MOU
เออ
MOU กับ
JNU JNU กับ
เออ
JNU
กับ JNU คือมอเราเนี่ยเขา co กันเราไปถึงแล้วนะคะทุกคนมีคลิปด้วย
อืม
อาจจะแปะหรือไม่ไม่รู้ก็เลยถามว่า
เออ
เออ คือยามเนาะเขาก็ถามว่าเออเรามาทำอะไรเราก็บอกว่าเออมาแบบอยากเยี่ยมชมเดินดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้เขาพูดเลยว่าแบบไม่อนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องเกริ่นก่อนว่าเนาะใน plan แรก ๆ เลยเนี่ยคือเป็นวันที่ 5 เมษาซึ่งเรามีการ co กับที่นู่นโดยมี professor ยืนยัน แล้วก็ส่งอีเมลส่งกลับมาแล้ว ว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ว่าทีเนี้ยมันมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างจนทำให้เราต้องเลื่อน
อืม
ใช่
เวลาจาก 25 เมษาเป็นช่วงเดือนมิถุนาเนาะซึ่งในช่วงเดือนมิถุนาก็จะเป็นช่วงที่เขาปิดเทอมกันแล้ว
ใช่
แล้วก็ความแตกต่างนะมหาลัยไทยกับในอินเดียเลยคือปิดเทอมคือปิด
อืม
มหาลัย
ใช่
ปิดเทอมคือปิดมหาลัย
ไม่สามารถมาเดินเล่นอ่างแก้วแบบเรานะคะไม่ได้
เอ อ เออช่วงซัมเมอร์ไม่สามารถเข้ามอได้เลยนะค
อืม
ใช่
ะอืม
ใช่ ตอนแรกเราก็คิดแบบนั้นเนาะทุก
ปิดจริง
อืม
คนว่าแบบ เออ ก็ feel เดินอ่างแก้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไปทำอะไรไม่ดีแต่ไม่ได้เลยนะคะทุกคนเขาแบบ
อืม อืม
security ของเขาคือเข้มงวดอยู่นะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะก็
อืม
ปลอดภัยสำหรับนักศึกษาด้วยอะไรด้วยพอจุดประสงค์หลักที่เราไม่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับมหาลัย JNU เนื่องจากมีความผิดพลาดบางอย่างเนาะแล้วก็ไปศึกษาแนวคิดชีวิตวัฒนธรรมเนาะพอไปอยู่จริงๆอ่ะอุ๊ยพวกคนมัน
อืม
nice นะมัน
เออ
ใช่
ปลอดภัยนะ
น้องมันมีเสน่ห์เนาะเพราะว่าด้วยความที่เขาพูดอังกฤษกันได้หมดเลยไหมเขาก็จะแบบเข้ามาถามอาหารอร่อยไหม
อืม อืม
เป็นยังไงกลับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเนี่ยแหละ
แล้ว พูดถึงอาหารเขาทำให้ทุกๆมื้อเราเป็นมื้อพิเศษ
เออ
ใช่
เนี่ยแหละความแปลกที่สองที่มันแปลกเพราะตอนแรกเราคิดว่าหนึ่งอาหารอาจจะแปลกๆท้องเสียหรือเปล่าแต่ไม่
อืม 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 อืม
ไม่เลยนะคะทุก
ไม่เลยค่ะ
ไม่จริงเลยด้วยความที่ว่าเราก็กินอาหารที่มันเป็นร้าน
คน
restaurant หน่อย Exotic Rooftop เป็นร้านที่แบบถ้าใครไปอ่ะต้องลองไปดูอาหารอร่อย
ๆใช่
เชฟใส่ใจทุกอย่างเลย
เอ้ยนี่ไงที่มีกล้องใน
ใช่ใช่
ห้องครัว
อืม
ในห้องครัว
ไง
มีกล้องวงจ
มี มีกล้องวงจรปิดในห้องครัว
รปิดในห้องครัว
แล้วคือเราเห็นได้เลยจากที่นั่งของเรา
ถูก
คือเราจะเห็นหมดเลยว่ามีใครในห้องครัวบ้าง
ถูก
ห้องครัวสะอาดมาก
การบริการของเขาก็คือแบบดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
หายเหนื่อยจากการเดินทางเลย ในขณะที่เรามีแผนที่จะไปพาราณสีนะคะตื่นเช้าตรู่เวลาตี 5
ใช่
ตื่นเช้าตรู่เวลาตี 5
ก็ไม่ได้ไป เพราะตอนแรกเขาบอกว่ามันใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้
ก็คือตอนแรกอะต้องพูดก่อนว่าเราอะนั่ง Uber จากที่พักไปรถไฟเนาะเราก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วข้างหน้า
ใช่
ว่าเออเราใช้ boarding pass ได้ไหมชีบอกยักหัวใส่ไม่มีปัญหาให้เดินไปที่ช่องเลย
อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
เออมีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่แต่งตัวแบบรู้สึกว่ามันคล้ายเจ้าหน้าที่มากก็บอกว่าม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 าตามมาเลย เดี๋ยวเขาช่วยเอง วิ่งตามเขาไป สุดท้ายก็วิ่งกลับไปที่เดิมตรงที่มีตุกๆอ่ะ เขาก็บอกว่าขึ้นมาเลยเดี๋ยวเขาจะพาไปที่อีกที่หนึ่งเพื่อทำตั๋วอะไรสักอย่างเนี้ย
ใช่
เขาบอกว่า 4,000 รูปี 4,000 รูปี 2,000 บาททุกคน แล้วคือมันใกล้เวลาเราก็เลยปรึกษากันว่า
ใช่
เราไม่รู้ว่าไปพาราณสีอะเราจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่มีคนที่รู้จักอยู่ที่นู่น การไปครั้งแรกเราไปเจออะไรที่มันจัดจ๋าขนาดนั้นโดยที่เราไม่มีคนรู้จักอะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเนาะว่าเราเป็นนักศึกษา แล้วมันก็จะมีความ panic เนาะเกี่ยวกับ culture shock หรืออะไรบางอย่างก็ตามแต่ แต่ว่าเราไปกันเองสี่คนน่ะ โดยที่ไม่มี professor อยู่ที่นู่น หรือไม่มีคนรู้จักที่อยู่พาราณสีเลย ดังนั้นมันก็เกิดความกังวลเกิดขึ้นเนาะว่า ถ้าเราไปแล้วอ่ะ เราจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้หรือเปล่าอะไรประมาณ
ท้ายที่สุดอะนี่คิดว่าเราตัดสินใจถูกนะทุกคน เพราะถ้าไปอยู่ที่นู่นอะแล้วเกิดอะไรขึ้นอะมันต้องใช้เงินเยอะมาก
ใช่
แล้วก็ต้องใช้ใจเยอะมาก นี่ก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไร
ช่วงเวลาที่เรา cancel โรงแรมอ่ะมันเป็นช่วงนอกในการ refund ละ แต่เขาใจดีมากเขา refund เงินคืนให้ ซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้คืนเนาะ
อ๋อ
ด้วยเหตุผลส่วนตัวที่เราไม่สามารถไปได้เออเขาก็
น่ารัก
น่ารัก
พูดถึงเรื่องน่ารักเนี่ยอ่ะมาประเด็นที่สามละ พอพูดถึงเรื่องน่ารักจะบอกว่าทุกที่ที่เราไปอ่ะ คนจะขอถ่ายรูป ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยแปลกหรือเปล่า แต่เรามองว่าแปลกนิดนึง แต่ก็ไม่แปลกขนาดนั้น ทุกที่เลย ทุกคนจะขอถ่ายรูปเหมือนว่าเราแบบเป็นเซเลบริตี้อะทุกคน
มันก็เอ้ยเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของอินเดียนะ เพราะเรารู้สึกแบบอบอุ่น
มันเป็น feel แบบว่าถ้ามีเด็กมาใช่ปะถ้าผู้ปกครองกับเด็กมาใช่ปะผู้ปกครองเขาจะเป็น feel แบบดันเด็กไปไม่ให้ถ่ายกับเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เราเป็น
เหมือนเป็น Miss World ปะคือจริง ๆ อ่ะ เราอาจจะไม่ได้ไปหลายที่ แต่ว่า moment ที่มัน fulfill อะทุกคน มันมีเยอะมาก
ใช่
คือต้องบอกว่าคนอ่ะเขา respect เรา เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเขาแบบดีเหมือนดีใจที่เราไปประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แล้วเขาก็จะน่ารักกับเรามากๆ คือ เวลาพูดว่าถ้าเจอคนอินเดียแล้วเป็นยังไงอะพูดตรงๆนะ คิดได้คำเดียวคือน่ารักมาก
ใช่พูดว่าดีไหมดี
อืมดี
สักครั้งในชีวิตต้องไป
ต้องไป
ไป
ใช่ต้องไป
ถูกต้อง
ไม่นี่ก็พูดกันว่าจริงๆอ่ะอินเดียต้องไปนะแต่อาจจะไปคราวหน้าต้องไปแบบมีเงินหน่อย
อืม
ใช่
อืม
แต่ท้ายสุดยังไงคิดว่าคงจะไปอีก
เออถูกต้องยังไงก็คงจะไปอีกนอกเหนือจากโครงการนี้แล้วเนาะเพราะเราต้องพูดก่อนเนาะว่าเราไปในฐานะนักศึกษาเราไปในฐานะผู้ดำเนินโครงการ
เนาะ อืม
ก็สิ่งที่เจอก็เท่าที่เราจะเก็บมาได้เนาะเพราะมันก็มีความเปลี่ยนแปลงทาง plan ของโครงการเนาะซึ่งก็ต่างไปจากเดิมมากๆเพราะว่ามหาลัยใดๆก็ปิดซึ่ง
อืม
plan เดิมๆของเราเลยก็คือการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับมหาลัยเนาะ ก็จะเป็นการทำอาหารแล้วก็การ
ใช่
ครับ
เข้าร่วมเรียนในชั้นเนาะเออ
เรียนในคลาส ค่ะร่วมกับคลาส
สอนภาษาไทยอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่
เออ
โรงเรียน
แต่ท้ายสุดถ้ามันไม่ได้ทำแล้วก็ เขาเรียกว่าเราก็เรียนรู้ผ่านการใช้ชีวิตเนี่ยแหละเนาะอืม
อืม อืมใช่ก็เป็นการเรียนรู้ผ่าน
มัน ผ่านมุมมองในการเข้าไป
มุมมองแนวคิดเนาะอืม
ในการเข้าไปสัมผัส ในการ ทำกิจกรรมในการเดินชมเมืองหรืออะไรต่างๆซึ่งคิดว่ามัน
อืม
ได้ประโยชน์ดีเหมือนกันครับได้รู้มุมมองว่าคนที่นู่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผู้คนต่างศาสนาที่เขามาอยู่รวมกันที่นู่นเขาใช้ชีวิตกัน
อืมใช่ อืม
อืม
แบบ สงบสุข
อืม
เขาไม่ได้ทะเลาะกันเลยเขาใช้ชีวิต
ใช่
ใช่
กันแบบดีมาก
เออจริง
ซึ่งต้องบอกก่อนเนาะว่าอินเดียไม่ได้มีแค่ฮินดู มีซิกมีอิสลาม ซึ่งทุกคนอ่ะ nice friendly มาก แล้วเขาอยู่ร่วมกันอย่างแบบกลมกลืนอ่ะเป็นธรรมชาติอ่ะ
ใช่
อืม
ไม่ดูเป็นการแบ่ง
ใช่
ไม่มีการแบ่งทางด้านศาสนาเกิดขึ้นอ่ะ
ใช่
ถ้าพูดถึงนะพอที่เราอยู่เนาะเราก็อยู่ในแค่เดลีเนาะเราก็จะเห็นมุมมองได้จากการมองเมืองเดลีที่เราฉายไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะสำหรับใครจะไปนะคะในโครงการ แบกเป้ท่อง
อืม
เป้
ใช
โลกนะคะซีซั่น3เร็วๆนี้ก็แนะนำถ้าใครอยากจะไปเนาะก็อินเดียก็เป็นพื้นที่สำหรับทุกๆคนให้ทุกๆคนเดินทางท่องเที่ยว
่ อืม
มีความสนุกมีความท้าทายการแก้ไขปัญหาล่วงหน้ามีหมดทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตเลย
อุ้ยดีจริงๆ
ใช่
จริง
ทุกคนต้องไปพูดเลยอินเดียคือต้อง
ๆอืม
ต้องไป
ไป
คือกลับมาคือโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออจริง
ใช่
มัน
ใครอยากพูดเรื่องภาษาไหมแบบว่าภาษาอัพขึ้นอย่างเงี้ย
ถูก
ใช่
ถูกกล้าแสดงออกเลย
ใช่เพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษแบบว่าพูดตลอดเวลาแล้ว
จริง
อืม
ก็เหมือนแบบว่าเราต้องประมวลผลเป็นภาษาอังกฤษตลอดเวลาอะไร
อืม
ใช่
ประมาณเนี้ยค่ะทำให้แบบว่าเราเก่งขึ้นเนี่ยค่ะ
ใช่
คืออันนี้ขอพูดได้ป่ะคือเราไปวันที่16เนาะ
อืม
ก็ยังเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยไม่เคยออกจากเชียงใหม่เลยวันที่16คือการออกจากเชียงใหม่ครั้งแรก
อืม ครั้งแรก
ก็เลยไม่ค่อยกล้าทำอะไรเท่าไหร่แต่พอถึงอินเดียปุ๊บแล้วมันมีปัญหาเข้ามาเรื่องตมใช่ปะ
อืม อืม
ทักหมดทุกคน
ถามหมดที่คนที่ผ่าน
แล้วก็แรปเป็นอังกฤษเลยค่ะคือมันเปลี่ยนอัตโนมัติเหมือนปัญหาที่เข้ามาทำให้เราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรเงี้ย
พยายามที่จะก้าวผ่านข้ามปัญหาไป
อืมใช่
mindset อะไรใหม่ๆเนาะวิธีการแก้ไขปัญหาล่วงหน้าก็
เออ
up skill ขึ้น
ใช่
พอกลับมาก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันได้ดีขึ้น
จริง แล้วรู้สึกแล้วว่า โอ้ยอินเดียผ่านมาได้แล้วแค่เนี้ย จิ๊บ
อืม
จิ๊บจิ๊บ
แนะนำเลยอินเดียสำหรับแบกเป้ท่องโลกโครงการแบกเป้ท่องโลกใครอยากจะไปก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจมาก
ใช่
หรือน้องๆที่ยังไม่ได้เข้ามชมาเนาะแล้วสนใจอยากไปเจอแบบเหตุการณ์อะไรต่างๆ แบบเนี้ย
ถูกต้อง
เอามาเล่าได้ก็มาที่คณะมนุษยศาสตร์ได้นะคะ
ค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคณะมนุษยศาสตร์สำหรับวันนี้
ไปก่อน
ขึ้น insert ไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ก็
โดนชา4,500
ไม่ตอนนี้นะครับ คือเราเล่าสถานการณ์ว่าเวลา